รีบเดินสิวะไอ้โชค
เอารีบร้อนอะไรของเองวะไอ้ชัย
เอ็งลืมไปแล้วหรือวันนี้ลูกชายคุณท่านแกกลับมาบ้าน
คุณประพันธ์นะหรือ ที่กลับมาจากต่างประเทศใช่ไหม
ใช่สิวะไปไป รีบไปต้อนรับกัน
สวัสดีขอรับท่านชัยไม่เจอกันนานหล่อเหลาขึ้นเยอะเลยนะขอรับ
ไปกันขอรับกระผมจะฝากขายคุณท่าน
อ้าวสวัสดีพ่อกลับมาจากอังกฤษเป็นอย่างไรบ้างสบายดีไหม
สบายดีครับ
นั่งก่อนนั่ง พ่อดีใจนะที่ลูกกลับมาบ้าน
ครับพ่อ
นี่เองว่ามันไม่แปลกหรอวะ
แต่อย่างไรวะ
ก็คุณชายน่ะไปต่างประเทศมาตั้งหลายปีเป็นข้าไม่กลับมาง่ายๆหรอก
โอ้ย ก็เห็นว่านายท่านน่ะ ตามคุณชายมาแต่งงานยังไงเล่า
ฮะแต่งงานเหรอวะ
นี่ไหนๆลูกก็กลับจากอังกฤษแล้วเดี๋ยวพ่อจะพาลูกไปเจอคนคนหนึ่ง
ได้ครับพ่อ
เป็นยังไงบ้างล่ะท่าน
ก็สบายดีท่าน
นี่ลูกสาวท่านหรือ หน้าตาน่ารักยิ่งนัก
ใช่ นี่แม่นางกิมเนยลูกสาวข้า
ท่านจำได้หรือไม่เรื่องการแต่งงานของลูกๆของเรา
จำได้สิ ท่านยังคิดจะจัดงานแต่งอยู่หรือไม่
แน่นอนสิท่านลูกสาวลูกชายเราเหมาะสมกันขนาดนี้
งั้นข้าจะจัดการเรื่องงานแต่งให้เลยแล้วกันนะ
ข้าไม่อยากแต่งงานกับคุณหญิงเลยท่านพ่อ แต่งตัวโผงผางอย่างกับต้นคริสต์มาส
พ่อเลือกให้แล้วคนคนนี้เชื่อใจพ่อเถอะลูก
โอ้ยพ่อดูนางสิ
ประเสริฐเพื่อนรัก ตั้งแต่ฉันกลับมาฉันไม่มีความสุขเลย พ่อของฉันคลุมถุงชนให้ฉันแต่งงานกับแม่กิมเนย แต่ในหัวของฉันยังนึกถึงหญิงสาวบนเรือที่ฉันพบเจอ นางหน้าละม้าย คล้ายแม่ลิลี่คู่รักของฉันที่อังกฤษ
Sorry, who are you?
Oh, my name is Prapan Prayutsiri.
Nice to meet you.
Nice to meet you too.
Oh, my dear, come here.
แต่น่าเสียดาย
Oh, I got to go now.
เราคงไม่มีวาสนาต่อกัน คู่รัก ของนางมารอที่ท่าเรือประเทศอียิปต์เสียแล้ว
Oh, wait.
ถ้าพ่อไม่จัดงานแต่งให้ผม ผมจะหนีออกจากบ้าน
เสียชื่อเสียงวงศ์ตระกูลหมด พ่ออุตส่าห์เลือกคนดีให้แก แต่แกดันไปเอานังนี่
คุณพี่เจ้าขา น้องขอไปเล่นกับแม่นางส้มจี๊ดได้หรือไม่เจ้าคะ
ไปเถอะแม่อุไร
ขอบคุณค่ะ คุณพี่เจ้าขา น้องขอไปเล่นที่หน้าเมืองได้หรือไม่เจ้าคะ
ไปไหนหรือแม่อุไร
ที่หน้าเมืองเองคุณพี่ไม่ได้เหรอเจ้าคะ
ไปเถอะแม่อุไร
เจ้าค่ะ พ่อดีใจด้วยนะ ที่ลูกได้เลื่อนขั้นเป็นหลวงบริบาลบรมศักดิ์
ขอบคุณครับคุณพ่อ
คุณพี่ ทำไมคุณพี่ทำกับน้องแบบนี้อ่ะ คุณพี่เป็นผัวน้องอ่ะ คุณพี่ไปคบกับอีนี่ได้ยังไง
ไม่เป็นไร ไปเถอะน้อง พี่ไม่ได้รักน้องแล้ว
ตอนนี้แม่อุไรได้แต่งงานใหม่กับหลวงพิเศษผลพานิช พ่อค้าฐานะดี ฉันก็เบาใจแล้ว
พี่ว่าก็ได้ฤกษ์งามยามดีแล้วนะน้อง
เจ้าค่ะคุณพี่ ลูกๆสองคนของเราก็ดูจะชอบพอกันเช่นนี้ เหมาะสมแก่การจัดงานแต่งเป็นอย่างยิ่ง
งั้นพวกเราสวมลงดอนกัน
เจ้าค่ะคุณพี่